สบายดี ลมหนาวพัดมาทางเมืองเมิงละเด้อ อยู่ฝั่งที่ทุกคนอยู่หรือว่าอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ตาม หนาวละบ่ ช่วยเม้นบอกน้องคิมแหน่เด้อ อากาศตอนนี้อยู่ที่เมืองเมิงแขวงบ่อแก้วเริ่มหนาวแล้ว
ป้า ทุกคน ยามเช้าหมอกตก หนาแฮง ในกล่องบ่ค่อยเห็นชัด ปานใดเด้อ ทีแรกพอมือมือวานอ่ะลูกกับพี่เมมเออมือวานว่ามื้อนั่นอ่ะ มันลงอยู่วันนี้บ่ได้เลยนะ บรรยากาศดีดีแต่ว่าหนาวหนาว ไอน้ำขึ้นจากหนอง
เปิดมากะใจฟูเลย พ่อเฒ่าไปจูงควายมาเนาะ หลังจากไปกินหญ้าแล้วยามเช้าเนาะ หมอกปกคลุมไปหมดเลย เกือบบ่เห็นพ่อเฒ่าเนาะ เบิ่งน้องควายก็เป็นตาแพงเป็นตาแพง
คุณพ่อสิเฮ็ดหยัง
มัดตัวนี้ปล่อยมันบุหัว
อ๋อ ทำอะไร นี่เป็นตาย้านเด้อสุมเจ้า
อยู่ข้อนี่ข้อนี่ มือเสื้อก็คือนี่มาไปโอ้ หลับบูโห
เหตุผล นี่ เขาจะมาขุดลักเอาไปใส่อยู่บอนที่ว่า ควายบุออกเนาะพอเนาะ อันนี้แม่นลักเสาเก่า ต้นแล้วแหละ ตอนนั้นเราปลูก ปลูกหญ้าแม่นนะพ่อ เบิ่งแม่ทุกคน อันนี้ขึ้นมาแต่หน่อยเดียวซื้อเนาะพอเนาะ อันเขาขึ้นมาจากอันอยู่ใต้หันนี่ จากตูบหัน
ฮะ
อยู่เทิงว่ะ
อ้าว เอออยู่พุ่นเนาะ
อ่ะตัวนี้คือบ่อยขุดไม่ได้มันก็เป้แล้ว
แม่นโอ้ยปีไหนรอดไหมเนาะ
<laughs> หมอกตกจังนี่ทุกเมื่อปะเถอะ เนาะ
ฮะ
สุคุคุ อ๋อข้อคุด
แม่โอ้คุคุ
สิวคุณ
ภาษายังไม่ซาสัน เอานี่คุดตัวไหนกัน
<laughs> ก็งงอยู่สิวคุคุดสิวคุคุด อันนี้ปากแก่เนาะพอเนาะ ป้าเบิ่งเว้ย <laughs> คือแต่อยู่อันบนหิมะตก ดอกไม้ขาวๆจะในเบิ่งในกล่อง ที่จริงมันคือ คือ คือดอกไม้
ไปกันเลยเฮาแบกไม้ลงไปตูบกันเลยเนาะทุกคนหน้าน้องคิมก็อาจจะบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนึงเพราะว่า หนาวแฮงแล้วก็ นอนหากะตื่นแล้วก็ได้มาเฮ็ดเวียกเลย ปึ้งมาตอนนี้น้องคิมลืมเลยว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่เนาะเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็อ้อลืมไปว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้คือเจ็บบ่าแฮง เริ่มเจ็บบ่าแล้วเพราะว่ามันหนักเนาะ
น้องคิมมีอะไรจะถาม เห็ดพวกนี้สามารถทานได้ไหมคะ ไม่มี ไม่รู้พวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ สามารถทานได้ไหม รับประทานได้ไหม ใครที่ว่า รู้นะคะ ไว้ บอกคุณคิมด้วยค่ะ ว่า มันทานได้ไหม และเอาไปทานกับอะไรถึงจะอร่อย ที่สวนคือเยอะมาก แต่ก็ต้องดึงทิ้งตลอด เพราะว่ามันกลัวว่ามันจะเป็นพิษอะ ข้างหน้ามันจะแห้งๆอย่างนี้นะ หน้า หน้า หน้าแล้งอะ ส่วนมากจะหน้าแล้งนะออก มันจะอยู่กับไม้ที่แบบ เราตัดทิ้งอะ ตัวนี้ขึ้นไปขึ้นมาเมื่อ มาเฮ็ด มาล้อมหัว มาซ่อมหั่นแหละ
ก็ต้องขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รับชมคลิปจนจบเด้อ บ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศก็ตาม น้องคิมจะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย